เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
วันนี้เกษตร 5.0 กับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก จะพาท่านผู้ชมมารู้จักวิธีการเพาะเลี้ยงแบคทีเรีย Bacillus subtilis ค่ะ
สำหรับเชื้อ Bacillus subtilis นะคะ หรือเรียกว่า BS จะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่สามารถพบได้ตามผิวใบดินหรือดินรอบรากพืชนะคะสำหรับเชื้อ BS นะคะ สายพันธุ์ BS-DOA 24 นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเชื้อสดนะคะ ที่เรามาใช้ในการผลิตชีวภัณฑ์นะคะ ตัวนี้นะคะเราจะคัดเลือกมาจากดินรากยาสูบนะคะ เราได้ทดสอบประสิทธิภาพในการควบคุมโรคเหี่ยวในสภาพห้องปฏิบัติการ โรงเรือนปลูกพืชทดลอง แปลงทดลอง แปลงเกษตรกร ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเชื้อสดนะคะ ตัวเชื้อ BS-DOA 24 หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเติมแมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรตลงไป เราก็จะขูดเชื้อออกมา ก็จะเป็นเชื้อผสมกับแมกนีเซียมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเติม CMC ลงไป ผสมในอัตราส่วนที่เท่ากัน หลังจากนั้นก็นำมาผสมลงในแป้งทัลคัมทั้งหมดนี้นะคะ เราจะทำการเคลบฆ่าเชื้อก่อน หลังจากนั้นเราก็จะมาคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ทำไปบี้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปผึ่งให้แห้ง จากนั้นพอแห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาบดเป็นผง แล้วก็จะได้ออกมาเป็นชีวภัณฑ์ค่ะ
และนี่คืออีกหนึ่งทางเลือกในการใช้แบคทีเรีย Bacillus subtilis ในการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในการป้องกันโรคเหี่ยวในพืชค่ะ
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อย งามทน ผลดก